สวัสดีครับผม แซมขออนุญาตออกสื่อนิดนึงนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับผมคลิปนี้แซมจะมาแนะนำโกดังเก็บรถโกดังที่สี่ของรถหมดสัญญาเช่านะครับ RDD โกดังที่นี่อยู่ที่สาขาบางนานะครับผมเดี๋ยวสาขานี้แซมขออนุญาตเรียกว่าเป็นสาขาบางนานะครับ สาขาบางนาเนี่ยจะอยู่ตรงสี่แยกบางนาพอดีเลยนะครับ ถ้าคุณลูกค้าจะมาดูรถเนี่ยสามารถที่มาจากรถไฟฟ้าได้เลย บี ที เอส นะครับเส้นสุขุมวิท ลูกค้าลงที่สถานีบางนาได้เลยนะครับผมแล้วก็สามารถเดินเข้ามาที่สาขาบางนาได้เลยนะครับ เส้นบางนาเนี่ยถ้าเราตรงไปอีกเนี่ยด้าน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 ซ้ายมือของแซมเนี่ยจะไปโผล่ในส่วนของอ่าลาซานแบริ่งหรือว่าอิมพีเรียลเวิลด์สำโรงนะครับ แต่ถ้าเราไปด้านขวาเนี่ยเราเข้าเมืองไปสยามสแควร์สยามเซ็นเตอร์ไปเอ็มโพเรียมไปเวิลด์เทรดอ่าไปเซ็นทรัลเวิลด์นะครับผมส่วนข้างหลังแซมเนี่ยติดกับ นี่เลย ไบเทคบางนาเลยนะครับนี่ นี่คือไบเทคบางนานะครับติดกันเลยนะครับติดกันเลยนะครับนี่คือกำแพงของไบเทคบางนาเลยนะครับมาเดี๋ยวแซมพามาดูว่า โกดังที่สี่ของแซมเนี่ยบางนาเนี่ย หน้าตาประมาณยังไงบ้างนะครับ เริ่มจากในส่วนซ้ายมือของแซมเลยนะครับนี่ก็คือจะเป็น ที่จอดรถกำลังเคลียร์ในเรื่องของสถานที่อยู่นะครับนี่มีคนงงคนงานกำลังเคลียร์เรื่องสถานที่อยู่ นี่นะครับในส่วนตรงเนี้ย ก็จะเก็บรถได้อยู่ราวๆ สามถึงสี่ร้อย คันนะครับ รถก็กำลังทยอยเข้าเรื่อยๆ นะครับมาตามแซมมาเรื่อยๆนะครับ ตรงนี้ก็คนงานกำลังเคลียร์ ต้นมงต้นไม้ให้เรียบร้อยแล้วนะครับ มันก็จะเป็นลานโล่งๆ คล้ายๆแสมขาวเลยนะครับแต่ว่าอันนี้อยู่ในเมืองละลูกค้าเข้ามาในเมืองก็ เดินทางสะดวกเดินทางง่ายแล้วเพราะว่ามีรถไฟฟ้าผ่านตัดผ่านนะครับผมมานี่ อันนี้คือ ลานจอดของ บางนานะครับ รถก็ทยอยเข้าเรื่อยๆตอนนี้ก็มีอยู่ราวๆสี่ร้อยคันแล้วนะครับ มาเดี๋ยวแซมพามาดู ทีละแถวกันแต่ว่าคลิปนี้แซมจะไม่ได้ได้มาเจาะทีละคันครับจะเป็นรีวิวภาพรวมๆรถที่เพิ่งเข้ามานะครับ มาแถวแรกก่อนเลยนะครับก็จะมีเป็นพวก อัลติสปีสิบเก้าหน้าใหม่ นะครับหน้าใหม่เลยปีสิบเก้า ถ้าปีสิบเก้านี่แซมเปิดราคาอยู่ที่ห้าห้าเก้านะครับเลขไมล์หลักหมื่นนะครับแล้วก็จะเป็นตัว โตโยต้ายาริส หนึ่งจุด หนึ่งจุดสอง อี เป็นตัวกลางนะครับ ก็ล็อตนี้เข้ามาอยู่ราวๆหกคันนะครับ แซมแจ้งก่อนล็อตนี้เลขไมล์อาจจะอยู่ราวๆแสนกลางๆขึ้นไปนะครับเป็นสีขาวทั้งหมดนะครับ นี่ ส่วนขวามือก็จะมีพวก Fortuner นะครับ สองจุดสี่ อี ในเรื่องปีและราคาเนี่ยเดี๋ยวแซมแจ้งอีกครั้งหนึ่งนะครับเป็นภาพรวมๆไว้ก่อนนะครับมี ซี อาร์ วี นะครับแล้วก็จะมีรถโครงส้มนะครับ สีขาว ยาวเลยนะครับ มี Honda Accord ตัว สองจุดศูนย์ Hybrid นะครับ ก็จอดอยู่ตรงนี้อยู่สองคัน เป็นรถปี สองพันสิบแปด นะครับถ้าเลขไมล์หลักหมื่นเนี่ยแซมเปิดราคาอยู่ที่ เจ็ดแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ สองจุดศูนย์ Hybrid อ่ามีหน้าใหม่อีก นี่หน้าใหม่สองคันนะครับจอดอยู่ที่นี่ปีสิบเก้านะครับ Vios หนึ่งจุดห้า น่าจะเป็นตัว E นะครับตัวนี้ แล้วก็มี Altis นะครับผม ก็แถวนี้ก็อยู่ราวๆโดยประมาณนี้ส่วน ถ้ามองไปไกลๆนี่ก็คือจะเป็นในส่วนของตัว โครงส้มทั้งหมดปี สองพันสิบแปด นะครับทั้งหมดเลยราวๆสามสิบคัน นะครับผมยาวๆเลย ก็แถวแรกก็โดยประมาณนี้ก่อน นะครับผม อ๋อแซมแก้ไขนิดนึงเป็นรถปี สองพันสิบหก นะครับไม่ใช่ปี สิบแปด นะครับ สองพันสิบหก เป็นรถหมดสัญญาโครงส้มทั้งหมดเลยนะครับนี่ทั้งหมดเลยเป็นแคปเตี้ยนะครับเกียร์ธรรมดา ในเรื่องราคายังไงเดี๋ยวแซมแจ้งอีกครั้งหนึ่งนะครับ แล้วก็เลขไมล์ด้วยนะมาต่อแถวที่สองดีกว่า มาต่อที่แถวสองก็ยังเป็นรถโครงส้มอยู่นะครับตัวนี้เป็นโครงส้ม จะมีทั้งตัว หน้าดำตัว J กับตัว J พัทถ้าเป็น J พัทสังเกตง่ายๆครับจะเป็นหน้าสีเดียวกับตัวรถนะครับแบบนี้ รวมไปถึงจะมีตัวนี้ด้วย หน้าใหม่หน้า Z Edition ถ้าหน้าหน้าตัวนี้เป็นปี สิบเก้า ขึ้นแน่นอนนะครับ เป็นแคปเตี้ยทั้งหมดนะครับ แล้วก็จะมีจอดอยู่สี่คันตรงนี้ จะเป็นในส่วนของตัว หัวเดี่ยว ตอนเดียวนะครับจะเป็นตู้ ตู้บรรทุกขนส่งนะครับ สี่คัน เลขไมล์ที่แซมเห็นเนี่ยอยู่ราวๆก็ สองแสน สามแสน ขึ้นนะครับเรื่องปีและราคาเดี๋ยวแซมแจ้งอีกครั้งหนึ่งเนาะ นะครับแซมยังไม่ทราบเรื่องราคา รถที่นี่จะล็อกทั้งหมดนะครับถ้าลูกค้าจะเข้ามาต้องแจ้งแซมล่วงหน้าก่อนหนึ่งวันนะ มาแล้วมีตัว ไฮไลท์ตัวหนึ่งคันนี้ สี่ประตูตัวเตี้ยเกียร์ธรรมดา หน้าหมูป่านะครับตัวนี้หน้าหมูป่า นี่นี่นี่ เกียร์ออโต้อ่ะโทษทีครับเกียร์ออโต้ปี สองพันยี่สิบสอง เลขไมล์ สามหมื่นเก้าพัน เท่านั้นตัวนี้ สี่ประตูตัวเตี้ยเกียร์ออโต้นะ เครื่อง สองจุดสี่ แต่ว่าเป็นตัวตัว mid นะครับตัวกลาง เรื่องราคาเดี๋ยวลูกค้าบอกอีกทีได้เดี๋ยวแซมบอกราคาอีกทีนึงอ่าลูกค้าดูดูกทไว้นะครับเก้าสองศูนย์ห้ามีคันเดียว หน้าหมูป่านะครับ สี่ประตูตัวเตี้ยนะ มาดูแถวอาร์ติสดีกว่ามีรถสวยๆอยู่ มาจะมีแคมรี่อันนี้เป็น สองจุดศูนย์ ตัว G นะครับหน้าใหม่ปี สองพันสิบเก้า คันนี้เลขไมล์ แปดหมื่นสองพัน นะครับคันนี้แซมเปิดราคาอยู่ที่ แปดเก้าเก้า นะแปดเก้าเก้า เหมือนกันครับคันนี้เลขไมล์ หกหมื่นหกพัน ปี สิบเก้า ราคา แปดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน มา ครับผมต่อมาเป็นตัว โตโยต้า Altis นะครับ หนึ่งจุดหก ก็มีจอดอยู่ราวๆเอ่อสิบคันได้นะครับ ก็ตามนี้เลยนะครับตามนี้เลยสิบคัน นะครับ เดี๋ยวแซมพามาดูไม้น้อยคันหนึ่งดีกว่า มามาดูคันนี้คันนี้ไม้น้อยครับไม้หกหมื่นหก เป็น หนึ่งจุดหก จี ไม้หกหมื่นหกพันนะครับราคา สี่แสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน นะ มาต่อมาแถวอื่นเลยดีกว่านะครับมา แถวที่สามก็จะเป็นตัว ตอนดีอาร์แคปตัวเตี้ยนะครับรถปีสิบแปดโครงส้มอ่ะปีสิบหกโทษทีครับปีสิบหกเกียร์ธรรมดาตัวเตี้ยนะครับ มาต่อเลยเลย จะได้ไม่เสียเวลาไม่ยาวนานจนเกินไปนะครับ ด้านขวามือแซงก็จะเป็นตัว รถโครงส้มอีกเช่นกันนะครับ หนึ่งแนะนำตัว อ่ะมีตัวนี้อีกตัวหนึ่งอ่าเป็นสี่ประตูตัวเตี้ย เป็นโครงส้มนะครับ แต่ว่าน่าจะเป็นปีสองพันสิบแปดอ่ะสิบเจ็ดไม่สิบเจ็ดก็สิบแปด อ่าน่าจะสิบเจ็ดเพราะว่ากระจังหน้าสีเงินนะครับปีสิบเจ็ดเป็นสี่ประตูตัวเตี้ยเกียร์ธรรมดา เป็นแบบมีแครี่บอยนะครับจดลงเล่มให้เรียบร้อยแล้วโครงส้มนะ มาต่อเลยต่อเลยนี่จะเป็นสี่ประตูตัวเตี้ย จะมีทั้งตัว E แล้วก็ตัว J พัทนะครับตัว E ทั้ง J พัท อ่าหัวเดี่ยวก็มี รถที่กำลังจะอยู่ ประมาณ เดือนหน้านะครับ เป็นตัว รถ ไฮเอ็ด ปี สองพัน ประมาณอยู่ประมาณปี สองพันสิบแปด นะครับผม ธรรมดานะครับเป็นรถสีส้ม นะ ตัวนี้เลย กำลังจะเข้านะเรื่องปีแล้วก็ราคาขออนุญาต จะแจ้งกลับอีกครั้งหนึ่งนะครับผมตอนนี้เข้ามาแล้วคันเดียว แต่ว่าจะทยอยเข้ามาเรื่อยๆนะครับผมรอนิดนึงรอนิดนึงเป็นเกียร์ธรรมดานะ คันนี้ดูไว้เลยกำลังเข้ามานะครับ แล้วก็ แถวนี้ก็มีประมาณนี้ นะ มาแถวสุดท้ายแล้วมาครับผม มามาเจอรถหายากอีกคันหนึ่งเป็นตัว เกียร์ออโต้หน้าหมูป่านะครับ ยกสูง Prerunner ปีแซมยังไม่แน่ใจนะครับยังไงถ้าลูกค้าสนใจก็ สอบถามแซมเข้ามาอีกครั้งหนึ่งนะครับตัวนี้กทสองหกเจ็ดแปดนะครับผม นี่ พวกนี้ก็จะเป็นเกียร์ออโต้ นะครับเกียร์ออโต้ นะครับ ก็อยู่ราวๆนี้นะครับผม มีเท่านี้นะครับในส่วนของรถตู้ก็ตอนนี้ก็มีเข้ามาโดยประมาณเท่านี้เป็นเกียร์ธรรมดาแล้วก็ก็เออเป็นเกียร์ออโต้นะครับ เรื่องเลขไมล์เนี่ยเดี๋ยวบอกบอกอีกครั้งหนึ่งนะครับ แล้วก็แซมจะพาพาไปดูอีก รถที่หายากที่ช่วงกลางปีที่แล้วนี่แย่งกันหนักเลยมีเข้ามาอยู่สามคันรถ แคปเตี้ยราคา สามแสน ต้นๆนะ นี่ครับผมสามคันนี้เลย เซลล์นี่แย่งกันเลยนะครับนี่สามคันนี้นะครับเป็นตัว รีโว่ตัว สองจุดสี่ ตัว J นะครับ ปีแซมว่าน่าจะเป็นปี สองพันสิบ น่าจะเป็นปี สองพันสิบแปด นะครับ เป็นเกียร์ธรรมดาเป็นแบบแคปมีแครี่บอย อย่างที่แซมขายไปเนี่ยราคาอยู่ สามแสน เอ่อ สามแสน ต้นๆนะครับประมาณ สามแสน สามหมื่นเก้า หรือ สามแสนสองหมื่นเก้า ประมาณนี้นะครับ มีสามคันครับ เป็นแคปราคาไม่ราคาประหยัดราคาจับต้องได้นี่สามคันนี้ รับรองว่าราคาไม่แพงแน่นอน ส่วนเรื่องเลขไมล์ยังไงเดี๋ยวแซมแจ้งอีกครั้งหนึ่งนะครับมีสามคัน นะครับลูกค้าดูกทเลยเรียงกันเลยหนึ่งหกหกหก หนึ่งหกหกสี่ หนึ่งหกหกห้า สามคันนะครับ สวยๆทั้งสามคันเลย มาแถวสุดท้ายแล้วแถวสุดท้ายจะเป็นในส่วนของ Prerunner สี่คูณสี่นะครับ นี่ก็จะเป็นในส่วนของ Prerunner ซะเป็นส่วนใหญ่นะครับเป็นแบบ Prerunner สี่คูณสี่ สองจุดแปด ตัว G นะครับปี สิบแปด นะครับสี่ประตูยกสูงนะครับเป็นแบบทั้งแบบมี Carryboy และไม่มี Carryboy นะครับ ก็อยู่ประมาณนี้นะครับ ก็เนี่ยครับ สองจุดแปด จี นะครับ มาก็เป็นสี่ประตูตัวเตี้ยปี สองพันสิบแปด ครับอย่างตัวนี้เป็นแบบมี Carryboy เกียร์ธรรมดาหก speed นะครับ เลขไมล์หลักหมื่นแซมเปิดราคาอยู่ที่ สี่แสนสี่หมื่นเก้าพัน นะครับถ้าเป็นรุ่นนี้สี่ประตูตัวเตี้ยเกียร์ธรรมดาตัว สองจุดสี่ อี นะครับมี Carryboy เนี่ยอย่างสามคันเนี้ยแซมเปิดราคา สี่แสนสี่หมื่นเก้าพัน อ่าอย่างคันเนี้ยเลขไมล์แสนหกขึ้นเนี่ยก็ราคาจะถูกลงมานะครับก็ drop ลงมา โอเคคลิปนี้ก็เอาประมาณเท่านี้ก่อนนะครับก็ ถ้าลูกค้าอยากที่จะเข้ามาดูที่โกดังบางนานะครับรบกวนโทรหาแซมก่อนล่วงหน้าหนึ่งวันนะครับ อยู่ที่ติดกับไบเทคบางนาเลยนะครับหรือถ้าลูกค้าอยากที่จะมาทางรถไฟฟ้าก็ลงที่สถานีบางนาได้เลยนะครับผม ติดกันกับบางนาเลย อีกนิดนึงที่นี่ก็ร้อนเหมือนที่แสมขาวนะครับรบกวนเตรียมในส่วนของหมวกร่มเสื้อแขนยาวมาด้วยนะครับผม โอเคขออนุญาตฝากเบอร์โทรครับศูนย์ แปด หก สาม ห้า สี่ สาม หก เก้า สองนะครับ โทรหาแซมเบอร์เดียวรู้เรื่องแน่นอนคลิปนี้ถ้าชอบกดไลค์ถ้าใช่กดแชร์ให้แซมหน่อยสวัสดีครับผม